誰しもが訪れる世にそびえる定めの門、暗い霧のただ中求め探せ誠の道、神話の中で
ชื่อชื่อจริงชื่ออมรรัตน์เกษียณศิลป์ค่ะ
ชื่อชื่อจริงก็ชื่อดุจดาวฮะ
ชื่อปิยนุชวงการจนรัตน์ค่ะ
ชื่ออรุณีรุ่งสว่างชื่อเล่นชื่อแอม
ชื่อกาสุดาค่ะ เอกภาษาญี่ปุ่น
สวัสดีนะคะ ชื่อณัฐการค่ะ
ชื่ออีจินค่ะ
ชื่อเล่นชื่อศักดิ์ครับ
cosplay คือการแต่งตัวเลียนแบบการ์ตูนหรือเอ่อนักร้อง คือเป็นการแต่งตัวที่มีต้นแบบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นการ์ตูนเป็นนักร้องหรืออะไรก็ได้ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นการที่แบบว่าเราได้เอาจินตนาการของเราที่มีเกี่ยวกับตัวละครที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาจจะเป็นทั้งหนัง ทั้งเกม ทั้งการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่ให้เอามาทำให้มันเป็นรูปร่างในแบบที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงมัน
แบบเราอยากจะเป็นตัวนั้นอะแบบมีความรู้สึก คือมันชอบไม่ได้มันต้องเท่ด้วย เพราะชอบก็คือมันก็มีหลายตัวแต่ถ้าเท่เราก็จะมีความรู้สึกอยากจะเป็นตัวนั้นขึ้นมา ก็ทั้งชอบแล้วก็เท่สองอย่างรวมกันในของผมก็คือ cosplay
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันอายมากแล้วก็แบบเดินไปทางไหนก็มีคนแบบว่ามาถ่ายรูปมาลุมล้อมอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแปลกไปอีกแบบนึงแต่คือพอหลายครั้งเข้ามันก็แบบช่วยสร้างความกล้าให้เราอย่างเงี้ย
ครั้งแรก สนุกสุดยอดแบบไม่เคยรู้สึกแบบว่าตัวเองได้กลายเป็นตัวละครนั้น สักวันหนึ่งก็ยังดีขอแบบได้สนุก
รู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่ามีคนชื่นชอบเราที่ว่าเราแต่งได้เหมือนเราแกะองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างออกมาได้เหมือนค่ะเขาก็ชมว่าเนี่ยน้องทำออกมาได้ดูดีจังเลยนะอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
เราอยากจะเป็นตัวเนี้ยเราจะต้องศึกษารายละเอียดทุกอย่าง ศึกษาแม้กระทั่งอุปนิสัยตัวละคร ศึกษาว่าคนคนนี้ ชอบทำอะไรบ้าง มีบทบาทยังไงในการ์ตูนเรื่องนั้นๆ คือเราก็พยายามที่จะเหมือนเขาให้ทุกตารางนิ้ว การที่เราจะทำรายละเอียดปลีกย่อยของตัวละครมันให้เหมือนน่ะ คือมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษามากๆ คน cosplay ที่เป็น cosplay เขาต้องทำการบ้านหนัก เริ่มแรกคือคุณจะต้องมา เปิดอนิเมะดูเข้าดูออกอย่างเงี้ย จนกว่าคุณจะซึมซับความเป็นตัวละครตัวนั้นน่ะ คือมันก็ต้องใช้เวลานาน
พอเราได้ตัว ได้เรื่องที่เราอยาก cos เนี่ยเราก็มาคุยกับเพื่อนว่าเออเพื่อนจะ cos ด้วยไหมโอเคเพื่อน cos ด้วยเราก็รู้ว่าใครจะ cos ตัวไหน ตกลงกันได้แล้วเราก็เริ่มจากการแกะแบบชุด
ดูรูปจากทั้งใน com แล้วก็ปริ้นออกมา คือดูรูปใน com นี่คือเราจะขยายเราเห็นส่วนประกอบในรูปได้ทั้งหมด คือรูปที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นรูป original คือรูปที่มาจากการ์ตูน คือตัวหนังสือการ์ตูนที่ว่าคนเขียนเขาเขียนเองเลยกับอนิเมะคือ การ์ตูนทีวี
ซึ่งตัวในส่วนในขั้นตอนการตัดการทำอุปกรณ์ก็จะอยู่ในส่วนของการทำ prop ซึ่งการทำ prop แต่ละครั้งก็ ยอมรับว่าใช้งบประมาณไปพอสมควรแต่ว่างานที่ออกมาก็คือ มันคือความภูมิใจของเรา ตอนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราตัดสินใจว่าโอเคเราจะทำแล้ว แต่ถามว่า มันจะสำเร็จไหม ไม่มีใครรู้ แต่พองานตรงนั้นเนี่ยมันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยมันสวยนะ เออมันดูดีนั่นคือความประทับใจที่เราได้เราบอกว่าเออ สิ่งนี้เราก็ทำได้
สำหรับยูมันคือโลกแห่งจินตนาการ คือมันเป็นอะไรที่ คนที่ไม่รู้จักก็คือจะเข้าไม่ถึงมัน คือต้องมายืนอยู่เนี่ยตรงเนี้ยคือคอสเพลย์ไม่ใช่อะไรที่ว่าแค่ซื้อซื้อมาก็ใส่ได้ แต่มันเป็นอะไรที่ว่าเราต้องมานั่งแกะรายละเอียด เราต้องเป็นงานที่เราต้องเอาใจใส่เหมือนเป็นงานฝีมือประเภทหนึ่ง สำหรับยูคอสก็คือเป็นเป็นความฝันอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรที่จะสูงไปกว่านี้ เพราะว่าที่เราทำก็เพราะเรามีความสุขอะคือความสุขคือคือแบบว่าสิ่งสูงสุดสำหรับคนที่แบบ ทำเพราะใจรัก เพราะงั้นยูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรคือจุดสูงสุดของแต่ละคน แต่สำหรับยูคือตรงเนี้ยคือแค่ได้ทำตรงนี้ก็โอเคแล้ว